ดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะ
น้องเมย์มาฉีดวัคซีนโควิดนะคะ
ค่ะ
ป้องกันโควิดค่ะเป็นเข็มที่เท่าไหร่แล้วคะ
วันนี้เมย์มาฉีดเป็นเข็มที่ 5 ของเมย์เองค่ะ ก็เนื่องจากเมย์ช่วงนี้คือในการที่เราต้องฝึกซ้อม แล้วก็รวมถึงการที่เราจะต้องเดินทางการแข่งขันด้วย
อืม
มันค่อนข้างที่จะสำคัญ แล้วก็ที่ผ่านมาเมย์ก็มีโอกาส ไม่ได้เรียกมีโอกาสเขาเรียกว่าได้รับเชื้อโควิดมาก่อนหน้านี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยทำให้แบบว่าการได้รับวัคซีนมันอาจจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาความรุนแรงได้ด้วย แล้วก็รวมถึงทำให้ตัวเมย์เองก็ยังสามารถดำรงชีวิตได้ดีขึ้น แล้วก็คิดว่ามันก็ช่วยลดความรุนแรงได้ระดับหนึ่งค่ะ
อืม ค่ะแล้วในสถานการณ์โควิดแบบนี้ค่ะ น้องเมย์เนี่ยมีวิธีแบบป้องกันอะไรบ้างเกี่ยวกับโควิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ด้วยสถานการณ์ก็คือเมย์ว่าทุกคนนะคะล้างมือบ่อย แล้วก็รวมถึงการใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเราเองซึ่งเราค่อนข้างที่จะต้องเข้มงวดในการที่ไม่ว่าจะอากาศถ่ายเทก็จริงอาจจะเราก็ต้องสังเกตดูว่ามีผู้คนไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราเองก็จะพยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างติดง่ายด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ติดง่ายหายไว ซึ่งเราเองก็คิดว่าไม่ติดก็จะดีกว่า คือเราต้องพยายามป้องกันตัวเราเอง
อืม
แล้วก็ save ตัวเองจากผู้อื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่างที่คุณเมย์ได้บอกไว้นะคะว่าโควิดโอมิครอนรอบนี้เนี่ยติดเชื้อง่ายแล้วก็ไวกว่าเดิมเพราะฉะนั้นวัคซีนเข็มกระตุ้นจึงเป็นเข็มที่สำคัญหากใครนะคะที่สนใจจะฉีดวัคซีนโมเดอร์นาไม่ว่าจะเป็นเข็ม1เข็ม2หรือว่ากระตุ้นในเข็มอื่นๆนะคะสามารถจองแล้วก็นัดวันฉีดได้ค่ะเพียงเข็มละ750 บาทฉีดได้ทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติค่ะสามารถซื้อวัคซีนผ่านทุกช่องทางของโรงพยาบาลวิชัยเวชทุกสาขาได้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งทางโทรศัพท์ Line Official Page Facebook หรือว่าร้านค้าออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Line My Shop Shopee Lazada HD Mall และเพื่อความปลอดภัยของท่านและคนที่ท่านรักอย่าลืมมาฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเข็มกระตุ้นกันนะคะ